การเป็นดารา นักร้อง พิธีกร ผู้ประกาศข่าว และยังได้รับโอกาสผลักดันให้ก้าวสู่ตำแหน่งทางธุรกิจจนถึงประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life ในโครงการ นีโอสตาร์ Project 1 มีความสามารถอะไรใส่ให้เต็มที่เพราะเวทีนี้เป็นของคุณ เปิดเวทีเฉพาะสมาชิก Neo Life ที่มีอายุระหว่าง 15-25 ปี สมัครด้วยตัวเองที่งานมอบเข็มเกียรติยศของบริษัท Neo Life เมืองทองธานี ครั้งที่ 1 31 กรกฎาคม ครั้งที่ 2 29 สิงหาคม และครั้งที่ 3 26 กันยายน ผู้ชนะเลิศรับรางวัลมูลค่ารวมกว่าล้านบาท รถยนต์ Mazda 2 และเงินรางวัล 300,000 บาท รางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมอีกกว่าล้านบาท พร้อมโอกาสในการเป็น brand ambassador ติดตามให้กำลังใจได้ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Neo TV สยามธุรกิจ และ www.neotv.co.th ร่วมโหวตได้โดยพิมพ์ N แล้วตามด้วยหมายเลขส่งมาที่ 4649888 โอกาสแบบนี้ปล่อยให้หลุดมือได้ไง สนับสนุนโดย
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
โอกาสของการเป็นดาวอยู่ไม่ไกลเกินฝันกับการประกวด Neostar Project 1 เวทีที่เปิดกว้างสำหรับสมาชิก Neo Life ที่มีอายุระหว่าง 15-25 ปี ผู้ชนะเลิศรับรางวัลมูลค่ากว่าล้านบาท พร้อมโอกาสการเป็น brand ambassador สมัครด้วยตัวเองในงานมอบเข็มเกียรติยศบริษัท Neo Life วันที่ 26 กันยายน ร่วมโหวตโดยการพิมพ์ N ตามด้วยหมายเลขของผู้สมัครส่งมาที่ 4649888 โอกาสแบบนี้ปล่อยให้หลุดมือได้ไง
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee.
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
กลับเข้าสู่เวที Neostar Project อีกครั้งแล้วคุณผู้ชมครับ เบรกสองนี้แน่นอนฮะยังคงพูดคุยกับน้องๆในโครงการ Neostar Project 1 ที่มากด้วยความสามารถนะครับหลังจากที่ช่วงแรกผ่านมาเนี่ยเราเห็นความสามารถแต่ละคนไปแล้วโอ้โหบอกว่าทึ่งจริงๆเด็กสมัยนี้
ใช่ค่ะและช่วงนี้นะคะก็มีน้องๆ
นะครับ
4 คนมารอพบกับคุณผู้ชมอยู่แล้วค่ะไปพบกับสาวน้อยคนแรกกันเลยน้องฝ้ายนพมาศชาวยี่สานนะคะ
ครับ
หมายเลข N431 ค่ะ สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ
สวัสดีครับฝ้ายครับ เป็นไงบ้างฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับน้องฝ้าย ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้นะคะก็ศึกษาอยู่ที่มหาลัยรามคำแหงค่ะปีหนึ่งย่างปีสองแล้วก็ศึกทำงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สปาค่ะก็
ครับ อืม
มีโอกาสได้เข้ามาร่วมตรงนี้แล้วก็เลยออกมา present สินค้าของเขาคิดว่ามันไม่ยากเกินไป
โอ้โห คือตอบครบหมดเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
มาทำธุรกิจกับ New Life แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าในฐานะที่เรามีโอกาสได้ขายงานขายของเราอยู่แล้วทีนี้ก็มาอยู่ตรงนี้มันก็น่าจะไม่ยากสำหรับเราแล้วเราก็มีโอกาสได้เผยแพร่สิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้รู้และได้ใช้ด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับคือเราชอบธุรกิจเรื่องของความสวยความ
อืม
ใช่ค่ะ
งามอยู่แล้ว ฮะแล้วปกติดูแลตัวเองไงบ้าง
ก็ปกติก็จะใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสปาแล้วก็การดูแลผิวหน้าต่างๆอะค่ะพยายามไม่นอนดึกแล้วก็ดูแลต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้ามเครียดหรือว่าอาจจะไม่ให้โดนแสงแดดมากจนเกินไปอะไร
อืม อืม
อย่างเงี้ย
อะไรที่เรียกว่าเสี่ยงต่อความสวย
ฮะ
ใช่ค่ะ
ของเราเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
นิดนึงนะคะ
น่า
จะศึกษาเกี่ยวกับข้อดีต่างๆของครีมแล้วก็ตัวไหนที่เหมาะกับสภาพผิวหน้าของเราด้วย
งั้นขอคำปรึกษาเลยฮะพวกเราเนี่ยอยู่กรุงเทพมหานครเจอมลภาวะเดี๋ยวฝนตกอยู่ได้เอาอย่างนี้คนต้องดูแลตัวเองยังไงฮะ
อืม
ตัวนี้เราแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ดีกว่าเพราะตัวนี้มีเซรั่มบำรุงล้ำลึกได้อย่างดีแน่นอนค่ะแต่ว่าจะดียังไงแต่ต้องไปชมตอน
อืมอืม โอ้โห
อ่า
ที่ว่า
นะครับพูดถึงเรื่องของโครงการ
ค่ะ
Neostar Project 1 เนี่ยต้องบอกว่าทำให้เรามีโอกาสประสบการณ์เจอหลายอย่างนะฮะคิดว่าเราหนึ่งเลยประทับใจกับโครงการนี้ไงบ้างแล้วก็ความฝันสูงสุดอยากทำอะไรครับ
ใช่ ความจริงความฝันอยากทำอะไรก็ได้ที่มีส่วนเข้าร่วมกับนีโอสตาร์หรือว่านีโอไลท์อะค่ะแล้วก็ในส่วนของตอนนี้นะคะก็ดีใจค่ะที่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองในรายการด้วยค่ะ
ค่ะในส่วนของการทำธุรกิจล่ะคะเรามองว่าเราจะสามารถก้าวไปถึงเส้นชัยของเราสูงสุดเนี่ยคือจุดไหน
ครับ
ในส่วนของธุรกิจตอนนี้ก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะในส่วนของแผนการตลาดก็ยังจะไม่คล่องด้วยแต่ถ้ามีโอกาสก็จะไปร่วมการฟังแผนงานแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้ความสามารถอีกด้านหนึ่งของน้องฝ้ายคือเรื่องของภาษา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทราบมาว่าสามารถที่จะสื่อสารภาษาจีนได้ด้วย
นิดหน่อยค่ะเพราะว่าอย่างงานที่ขายอยู่มีลูกค้าหลายคนที่เป็นชาวต่างชาติซึ่ง
ค่ะ
อืม
ชาวต่างชาติที่จะขายเนี่ยเป็นคนจีนบ้างเป็นคนไทยบ้างญี่ปุ่นบ้างค่ะซึ่งการขายของเราก็ต้องมีการแนะนำเป็นภาษาเขาเพราะหลายคนอาจ
ค่ะ
ครับ
จะพูดภาษาจีนไม่ได้ภาษาอังกฤษไม่ได้หรือก็ภาษาไทยไม่ได้ด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็อย่างถ้าเป็น
อืม
กินเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกเหมียนซวงรุ่นฟูรูอะไรอย่างเงี้ยเคยอีเหมยปายเป่าซื่อเขาก็จะสามารถรับรู้ได้
อืม ครับ
เขาก็จะเข้าใจ
แล้วเขาใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ในผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์บ้านเรานี่คือความจริงก็มีชื่อเหมือนกันในต่างประเทศ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
อย่างนี้สบายเลยนะคะฝากเผยแพร่
ใช่ค่ะ
อืม
บริษัท Neo Life ไปยัง
แน่นอนค่ะ
ชาวจีนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปชมความสามารถของน้องนพมาศหรือน้องฝ้ายกันเลยนะครับกับ
ค่ะ
N431 ในบทบาทของพิธีกรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนพมาศชาวยี่สานค่ะ N431 ค่ะ วันนี้จะมา present สินค้าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกจะเป็น Beauty Polish นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะส่วนผสมหลักก็จะเป็นยูคาลิปตัสโรสแมรี่และเปปเปอร์มินต์ค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นสปาก็ย่อมจะมีกลิ่นที่สดชื่นอยู่แล้วค่ะ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของทำความสะอาดอย่างล้ำลึกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมจากเม็ด bead สตรอเบอรี่และ ใยไหมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกแน่นอนค่ะ และไม่ทำลายน้ำหล่อเลี้ยงผิวด้วยค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวเซรั่มค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Beauty Skin นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของเห็ดหลินจือค่ะ และนาโนคอลลาเจนจากปลาทะเลที่ช่วยในเรื่องของปรับสภาพเซลล์ผิวเสียค่ะให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งและไลโปโซมค่ะ ACE ซึ่งตัวนี้จะกระตุ้นการทำงานของ เนื้อเยื่อต่างๆ ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะยังมีวิตามิน A ซึ่งวิตามิน A เนี่ยจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์เนี่ยจะไปกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนและก็อีลาสตินด้วยค่ะ ยังไม่พอก็คือจะมีวิตามิน E ซึ่งวิตามิน E เนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวค่อนข้างแพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้ค่ะ เพราะเป็นการปกป้องได้อย่างดีด้วยค่ะ แล้วตัวต่อไปนะคะก็จะมีส่วนผสมของแนะนำหน่อยนะคะ ตัวต่อไปก็คือตัว Beauty Mask ค่ะ ซึ่ง Beauty Mask ก็คือส่วนผสมเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนาโนคอลลาเจนและ ใยไหมค่ะ ซึ่งแล้วก็มีโรสแมรี่เปปเปอร์มินต์และยูคาลิปตัสด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้แต่ละตัวก็สำหรับสาวที่รักการมาร์กหน้านะคะการ
ครับผมนะฮะน้องฝ้ายนะฮะ
นี่แหละค่ะ
N431 นะฮะคือเหมาะและบทบาทของเขาเนี่ยพูดเก่งและมีความรู้รู้ลึกจริงๆนะฮะร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องฝ้ายได้นะครับด้วยการพิมพ์ N ฮะและตามด้วยหมายเลข 431 และส่งไปที่ 4649888 นะครับ
ค่ะสาวสวยอีกคนหนึ่งในช่วงนี้นะคะน้องเมย์ณวพรโสดสุภาพหมายเลข N432 ค่ะสวัสดีค่ะน้องเมย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาในชุดนักศึกษาซะด้วยนะฮะเรียนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
มหาวิทยาลัยน้อยกรุงเทพวิทยาเขตสะพานใหม่ค่ะ
อืม ครับคณะอะไรฮะ
ค่ะ
คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีความสนใจเรื่องของด้านธุรกิจอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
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 นะครับแล้วเข้ามาทำความรู้จักกับโครงการ Neostar Project 1 ของเราได้ยังไงฮะ
ก็คือรู้มาจากคุณแม่
อืม
ค่ะ
คือว่าคุณแม่ก็รู้มาจากเพื่อนอีกที
อ๋อ
คือมาเป็นทอดๆกันนะฮะ
ค่ะ
<laughs> พอดีคุณแม่เขาแบบว่า
เออ
ตอนน้ำท่วม
ครับ
ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วคุณแม่ก็ไปช่วยป้าทำสวนอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้คือปวดเมื่อยตามพวกตามข้ออะไรอย่างเงี้
อ่า
ค่ะ
ยค่ะแล้วก็ไม่หายจนน้ำลดก็ได้กลับมาที่รังสิตค่ะแล้วก็เพื่อนแม่ก็แนะนำมาหาหมอที่นิวไลฟ์ก็เลย
ฮะ
อ๋อ
แนะนำให้กินนีโอสามอะค่ะแม่ก็มีอาการดีขึ้นอะไร
ค่ะ
คือดีขึ้นเลยนะครับ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะดีขึ้นค่ะ
ครับพอคุณแม่ดีขึ้นปุ๊บเนี่ยพอรู้ว่าเนี่ยเกิดจากผลิตภัณฑ์ของ Neo Life เราพูดคุยกับคุณแม่ไงบ้าง
ก็ถามแม่ว่า หายได้ยังไงกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะบอกตัวนี้ตัวนี้แล้วส่วนนี้นีโอ3เนี่ยก็จะช่วยบำรุงสมองแม่ก็แนะนำให้ใช้อะค่ะให้
ครับ
ค่ะ
กิน
ครับ
ค่ะก็คือ
อืม
ก็ยังกินไม่ได้มากกินบ้างไม่กิน
ครับ
แต่ก็เหมาะนะคะเพราะว่าในวัยเรียนแบบนี้ก็
บ้าง อ่า
ครับ
เรียนหนักด้วย
ค่ะ แล้วอีกอย่างเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของคณะ
อ๋อ
แล้วไม่มีเวลาที่จะแบบดูแลอะไรเลยก็
เออ
อ๋อ
อาจจะแบบว่ากิน ตอนเช้ากลางวันอะไร
ครับ
ค่ะ
ที่นึกได้ก็จะกินนะคะกิน
ค่ะถ้ายังไง
ครับ
ยา
ก็ฝากให้ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะทำกิจกรร
ค่ะ
ครับอืม
มเยอะแบบนี้ ค่ะ
แล้วเริ่มสนใจจะทำธุรกิจตอนไหนฮะ
คือคุณแม่ เขาผลักดันไปเอง
ครับผม
ค่ะอา
<laughs> ตอนแรกหนูก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็เห็นว่าคุณแม่ได้ไปเที่ยวช่วงแรกที่สมัครก็ได้ไปเที่ยวที่เชียงใหม่เลย
ครับ
ก็
อ๋อ
อืม
คือเห็นคุณแม่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็อยากไปบ้างคืออยากไปต่างประเทศ คือเกิดมาก็ยังไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ เกิดจากการทำผล
อืม
ใช
งานของคุณแม่นะคะ
่ ค่ะ
ครับผมนี่คือความ
อ๋อ
แล้ว
ประทับใจแรกๆนะฮะ
แล้วก็มีตัวหนึ่งเพื่อนแม่ก็แนะนำเพียวเซนเต้ก็คือเพิ่งจะได้ใช้อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์
โอ้โหนะฮะ
ดูแลตัวเองผิวพรรณต่างๆนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้เข้ามาสู่เวที Neostar Project 1 แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะได้มาพบเจอการทำงานของพี่ๆทีมงานได้มาเจอเพื่อนๆที่มาจากโอ้เรียกว่าทั่วประเทศเลยทีเดียว
อ่า คือจริงๆชอบนะ
อืม
อยากเรียนนิเทศมากแต่คือแบบว่าคือคุณแม่เขาก็แบบกลัวว่าจะไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม ค่ะ
อืม
ให้เรียนสายนี้ดีกว่า
อืม
แล้วก็เลือกคือเมย์ชอบพวกการแสดง
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคนที่พูดมากพูดเก่ง
<laughs> พูดเก่งใช้ว่าพูดเก่งลูก
ใช่ คือเพื่อนๆก็จะแบบว่าเฮ้ยอีนี่พูดมากอะอะไรอย่างเงี้ยพูดเปล่าบางที
เออ
<laughs>
ก็บอกไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมย์เป็นคนที่เห็นอะไรเมย์ก็จะพูดนึกอะไรได้เมย์ก็จะพูด
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วพอมาอยู่โครงการ
อืม
Neostar Project 1ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้กับเราและพร้อมจะสานฝันของตัวเองด้วยฮะสูงสุดเลยความใฝ่ฝันของเราอยากทำอะไรฮะ
เออเมย์ เมย์ก็ชอบพูดนะเมย์ก็อยากเป็นพิธีกรนัก
ค่ะ
อืม
ข่าว
อืม
ใช่แล้วก็อยากความฝันคืออยากออกทีวีนี่เป็นครั้งแรก
ครับ อืม
อ๋อค่ะ
ครับผมสมใจแล้วนะฮะ
<laughs>
นะครับ
เป็นครั้งแรก
ค่ะ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเมย์ด้วยนะน้องเมย์ครับพูดถึงเรื่องของความสามารถวันนี้นิดนึงฮะวันนี้เตรียมอะไรมาเอ่ย
ค่ะ เตรียมด้านการพูดมาค่ะเป็นประมาณว่า
ครับ
PR สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำสินค้าของบริษัท
อืม
Neo Life
ค่ะของเรา
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับความสามารถของน้องเมย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ N432 ค่ะ ค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา present ผลิตภัณฑ์ของ Neolife นะคะ ผลิตภัณฑ์ของ Neolife ก็มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ ใช้อุปโภคค่ะ ได้แก่อาหารเสริมนะคะ ค่ะ จะช่วยทำให้ปรับสมดุลของร่างกาย ไม่ทำให้เกิดโรคร้ายหรือที่เป็นอยู่อาจทำให้หายได้ค่ะ ค่ะ ได้แก่นะคะอาจจะเป็นตัวนี้นะคะ เช่น Neo 3 นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันโรคหัวใจและสมองขาดเลือดชั่วคราว ค่ะ แล้วก็ยังช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อรูมาตอยด์ หรือว่าช่วยบรรเทาอาการโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ ค่ะประเภทที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ใช้บริโภคนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพียวเซนเต้ค่ะเพียวเซนเต้ก็จะมี 5 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ Face Spa Beauty Polish นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเม็ด bamboo bead นะคะ เป็นสารสกัดมาจากต้นไผ่ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสารสกัดมาจากต้นไผ่หิมาลายันธรรมชาติแท้ๆนะคะ ก็ช่วยขจัดเซลล์ผิวของเราที่ตายไปแล้วทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวมานะคะ Face Spa Beauty มานะคะ ตัวนี้ก็เป็นสารสกัด มาจากคาโมไมล์นะคะ และชะเอมเทศนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยขจัดเซลล์ผิวของเราทำให้ลดเลือนริ้วรอย และทำให้ไม่เกิดกระจุดด่างดำทำให้ผิวหน้าดูมีธรรมชาติมากขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะคะ 2 ตัวนี้ก็จะใช้คู่กันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Lip Spa เซรั่มนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสภายใน 14 วันค่ะ ค่ะต่อ
น้องเมย์นะฮะ N432 นะฮะพูดจาฉาฉานคล่องเลยเดียวนะฮะอาชีพพิธีกรน่าจะอยู่ไม่ไกลเกินฝันอย่างแน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องเมย์ได้นะครับด้วยการพิมพ์ N นะฮะและตามด้วยหมายเลข 432 และส่งไปที่ 4649888 นะครับสำหรับน้องเมย์ครับ
ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศจากสาวสวยมาที่หนุ่มหล่อกันบ้างนะคะน้องมืดวิชาญปุ้มค่ะหมายเลข N433 ค่ะสวัสดีค่ะน้องมืดค่ะ
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
ศึกษาอยู่วิทยาลัยเทคนิคนครพนม
ครับผมแล้วเดิมทีนี่คือเข้ามาสนใจกับโครงการ
ค่ะ
Neostar Project 1 ได้ยังไงฮะ
เพราะว่าแม่เป็นคน ทำอยู่ที่นี่ครับก็เลย
แนะนำมา
ครับ
ครั้งแรกนี่นานไหมตัดสินใจนานไหมกว่าจะเข้ามาประกวดตัดสินใจ
รอบที่แล้วก็เดือนที่แล้วก็จะมา
ค่ะ
แล้วก็ดูๆไปก็ไม่กล้า
ไม่กล้า
ตอนแรกก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะก็เลยมาสมัครในรอบที่2
ครับ
ครับผมแล้วพอเข้ามามีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศการประกวดแล้วต้องแสดงความสามารถแล้วเนี่ยเราเตรียมตัวเยอะไหมฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างครับ
ครับผมแล้วปกตินี่สนใจกิจกรรมด้านไหนอยู่
ก็ทำงานครับ เรียนครับ
อื
เพราะว่าวันวันหนึ่งก็
ม
ใช้เวลาไปกับการเรียนแล้วก็ยังทำงานด้วยทำงานประเภทไหนยังไงคะ
ครับ
ทำงานแบบว่าทำงานส่งนะงานเยอะงานส่งอาจารย์
คือเรียนหนักเหมือนกัน
ครับ
ดูแล้วนะฮะแล้วพอเข้ามาโครงการ
ค่ะ
Neostar Project เราคาดหวังอะไรกับโครงการนี้ฮะ
ก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะครับ แค่ขอแค่เป็นประสบการณ์ในชีวิตครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้เรามีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค้นหาตัวเองมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นั่นเองนะครับอะไรครับ
ได้มีโอกาสมาฟังแผนการตลาดกับ Neo Life บ้างแล้วหรือยังคะ
ก็พอแม่ไป อบรมก็ไปด้วยครับ
ไปด้วยค่ะแล้วในความรู้สึกของเราเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะเราจะทำธุรกิจนี้ดีไม่ดีอย่างไรในความรู้สึกตอนแรกอะค่ะที่มาฟังแผนการตลาด
ครับ ก็ดีครับ เห็นแม่ทำก็อยากทำครับ
อืม เพราะว่าเราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิต
ครับ
ครับ
ที่มันดีขึ้นใช่ไหมคะ
นะครับพูดถึงเรื่องของความสามารถที่เตรียมมาวันนี้บ้างวันนี้เตรียมอะไรมาฮะ
ค่ะ
ร้องเพลงครับ
ครับผมเพลงของ
เพลงของแจ็คแจ็คครับ
ค่ะ
นะครับไปชมพร้อมกันเลยนะครับกับน้องวิชาปุ้มหรือว่าน้องมืดนะ N433 ครับเชิญครับ
ฉันคนพันผืออาจจะลืมเรื่องนั้น ภาพวันที่เราเคยรักกัน ภาพวันนั้นยังคงติดตา ยิ่งจำว่าเคยรักใคร เท่ากับตายลงไป ช้าๆหมดไปแล้วเท่าไรน้ำตา สิ่งที่ได้ขึ้นมาคือเจ็บเท่านั้น ร้อยพันหนึ่งร้อยใจของฉันไม่เคยจะเจ็บเก็บอยู่กับภาพเดิมๆเรื่องดีๆที่ยังไม่เลือนลบไป อยากลืมเธอให้หมดใจ โดยที่ใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องเจ็บ ต้องทรมานกับการลืมภาพเธอ ให้ความจำโดนทำลายให้สมองกระทบกระเทือน ให้กลายเป็นคนเลอะเลือน สมองของฉันคอยสั่ง ว่าต้องลืมเธอให้ไว แต่ยังไม่มีทางสั่งใจ ให้ลืมเธอง่ายได้อย่างนั้น ร้อยพันหนึ่งร้ายใจของฉันไม่
น้องมืดนะฮะ N433 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่กล้าเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะและก็สิ่งที่สำคัญคือกำลังใจจากคุณผู้ชมนั่นเองนะครับร่วมโหวตให้กับน้องมืดได้นะครับด้วยการพิมพ์นะฮะตามด้วยหมายเลข
ใช่ค่ะ
433 และส่งไปที่ 4649888 นะครับ
ค่ะปิดท้ายกันที่ชายหนุ่มคนนี้ค่ะน้องกิตกิตติพงษ์ดวงเดือนนะคะหมายเลข N434 ค่ะสวัสดีค่ะน้องกิต
สวัสดีครับน้องกิตครับโอ้โหดูจากภายนอกแล้วดูเหมือนว่าเป็นน้องเป็นศิลปินมากเลยนะครับน้องกิตทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
<laughs>
ก็ศึกษาครับที่หอการค้าไทยครับผม
ครับ ครับผม
คณะอะไรคะ
เศรษฐศาสตร์ครับ
คณะเศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์ด้วยโอ้โหแล้วชอบงานด้านนี้เหรอฮะ
ก็
วิชาชีพ
ไม่ค่อยได้ชอบถ่ายครับก็สอบติด
สอบติด <laughs> แล้วพอเรียนแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
<laughs>
ก็เรียนสนุกครับ
อืม
อบอุ่นดีอยู่กับเพื่อน
ครับผม
ยากไหมคะ
ก็ยากอยู่ครับ
อืม
มันอยู่แล้วเรื่องนี้
อืม คือเรื่องของเศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องของตัวเลขเรื่อง
ครับ
คือตั้งแต่เรื่องของเศรษฐกิจแบบเล็กจนถึงใหญ่
ใช่
ใช่
เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
รู้สึกว่าเรามีความรู้ตรงนี้รู้สึกว่าเป็นไงบ้างพอมีความเห็นกับเศรษฐกิจบ้านเราเป็นไงบ้างฮะ
ก็ความคิดเราก็โตขึ้นนะฮะ
เออ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับพวกเนี้ย
อืม อืมค่ะ
อืมนะฮะแล้วปกติเรียนอยู่นี่ทำกิจกรรมอะไรบ้างที่หอการค้า
ครับ ก็ส่วนมากก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกฮะก็เล่นดนตรีอย่างเงี้ยแต่งเพลง
ครับ อืม
อืมค่ะ
แสดงว่ามีเรื่องของความสนใจด้านดนตรีร้องเพลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะปกตินี่ชอบเพลงแนวไหนครับ
ก็ปกติผมเล่นดนตรีแนวเมทัลฮาร์ดร็อกนะครับ
โอ
ตอนนี้ก็มา
อืม
้
เล่นดนตรีกีตาร์โปร่ง ก็เลยแปลกๆไปนิดนึง
ก็ดีค่ะแล้วทีนี้มารู้จักกับบริษัท
ครับ อ่า
Neo Life ของเราได้ยังไงคะ
ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งอะฮะเขามาบอกผมว่าเนี่ยพี่ทำงานอะไรอยู่นะ
ค่ะ
อืม
น้องสนใจเป้าก็คือผมยังไม่ได้ทำงานเลยฮะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเออน้องอ่ะเป็นวัยรุ่นอยู่น่าจะทำแบบนี้
ค่ะ
ผมก็ตอนแรกไม่ได้สนใจอะไรต่อมาก็มีประกวดนะฮะผมก็เลยลองมาดูก็เลยรู้จักกับ
ครับ อืม
Neo Life
ค่ะ
ครับพอมาทำความรู้จักแล้วเป็นยังไงบ้างกับธุรกิจแบบนี้
ครับก็ ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะฮะเพราะว่าเราหารายได้
มันแบ่งเวลาได้ด้วยจากการเรียนน่ะนะคะอืม
ใช่ ครับ ได้ประสบการณ์ด้วยที่เราไม่รู้ไงฮะ
ค่ะ
คือเราไม่ต้องไปเรียนเพิ่มเติม
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่เราศึกษาเอาได้โดยที่เราไม่เสียตังค์
อ๋อนะฮะ
อืม
ครับ
โอเคนะฮะ
ค่ะแล้วได้เริ่มลองชิมลางแล้วหรือยังคะ
ก็เพิ่งเริ่มนะฮะ
อาก็เพิ่งเริ่ม
ยังมือใหม่มาก
มือใหม่มาก
อาค่ะและคิดว่า
ครับ
เป้าหมายสูงสุดกับการดำเนินธุรกิจกับ Neo Life เนี่ยเราจะก้าวไปให้ถึงจุดไหนคะ
ครับก็ใครก็อยากได้สูงสุดนะฮะแต่เราเท่าที่เราทำได้ก็เท่าที่ทำนะฮะ
ค่ะ พยายามให้เต็มที่
ทำได้แค่ไหนครับ
ครับให้เต็มที่
อืม
ครับเต็มที่ที่สุด
นะครับ น้องกิตครับพูดถึงเรื่องของความสามารถที่เตรียมมาวันนี้บ้างก็คงเป็นเรื่องของ
ดนตรีฮะ
ดนตรีร้องเพลง
ครับ ร้องเพลงครับแต่งเพลงเองเพลงที่เอามาร้องครับ
แต่งเพลงด้วย ครับพูดถึงเพลงของเราสักหน่อยฮะทำไมถึงแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
อา เนื้อหาเป็นยังไงคะ
เนื้อหาฮะก็มองเกี่ยวกับคนในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับความรักที่ผิดหวังหรือสมหวังเงี้ยฮะอย่างน้อยก็เราก็เป็นกำลังใจให้
อืม
อา
อืมอ๋อไม่ได้ผิดหวังเองใช่ไหมฮะ
ครับไม่ได้ผิดหวังเองครับ
<laughs>
<laughs> นะครับ
เป็นกำลังใจให้คนอื่นนะคะ
ไปชมได้กับน้องกีนะฮะ NC34 ครับ
สวัสดีครับผม N434 นายกิติพงษ์ดวงเดือนครับผม
วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวันอาจมีภาพความทรงจำที่มันทำให้เธอเสียใจ ลืมเรื่องราวที่ผ่านมาและจงเช็ดน้ำตาความอ่อนล้าที่จางหายไป อยากให้เธอเชื่อใจ จับมือฉันไว้ แล้วไปด้วยกัน จะปวดกับความผิดหวังมันนานเท่าไร จะเป็นกำลังใจให้เธอตลอดมากับความพ่ายแพ้แม้ไม่มีหวังแต่เธอคือพลังให้ฉันต้องก้าวไป แม้เส้นทางจะไกลสุดตาแม้
น้องกีนะฮะ N434 กับเพลงที่แต่งขึ้นมาเอง คือดูเป็นแบบเป็นตัวของเองมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะสำหรับบทเพลงที่แต่งขึ้นมาแล้วก็ถือเป็นความสามารถพิเศษของเราที่เต็มที่มากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับน้องกีครับร่วมโหวตได้กับ N434 นะครับและส่งไปที่ 4649888 นะครับ
ค่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าน้องๆทั้ง8หมายเลขจะมาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อเรียกคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะกับ
ครับ
Neostar Project 1ค่ะ
โปรเจกต์ก่อนสักครู่เดียวครับ
โอกาสเป็นของคุณกับการผลักดันสู่การเป็นดารา นักร้อง พิธีกร ผู้ประกาศข่าว และยังได้รับโอกาสผลักดันให้ก้าวสู่ตำแหน่งทางธุรกิจจนถึงประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life ในโครงการ Neostar Project 1 มีความสามารถอะไรใส่ให้เต็มที่เพราะเวทีนี้เป็นของคุณ เปิดเวทีเฉพาะสมาชิก Neo Life ที่มีอายุระหว่าง 15-25 ปี สมัครด้วยตัวเองที่งานมอบเข็มเกียรติยศของบริษัท Neo Life เมืองทองธานี ครั้งที่ 1 31 กรกฎาคม ครั้งที่ 2 29 สิงหาคม และครั้งที่ 3 26 กันยายน ผู้ชนะเลิศรับรางวัลมูลค่ารวมกว่าล้านบาท รถยนต์ Mazda 2 และเงินรางวัล 300,000 บาท รางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมอีกกว่าล้านบาท พร้อมโอกาสในการเป็น brand ambassador ติดตามให้กำลังใจได้ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม Neo TV สยามธุรกิจ และ www.neotv.co.th ร่วมโหวตได้โดยพิมพ์ N แล้วตามด้วยหมายเลขส่งมาที่ 4649888 โอกาสแบบนี้ปล่อยให้หลุดมือได้ไง สนับสนุนโดย
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายกันแล้วนะครับกับเวทีของ Neostar Project 1 นะฮะช่วงท้ายที่บอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า เราชมการแสดงของน้องๆไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าประทับใจฮะน้องเขาอยู่เบอร์อะไรฮะชื่ออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามในช่วงนี้เลยนะครับ
เริ่มต้นกันไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อบีนะครับ
ค่ะ
N409 ครับขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ
ค่ะ
N409 ครับก้าวไปข้างหน้ากับ Neo Life ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม N410 ครับแมมมอสครับ
สวัสดีค่ะ N427 ค่ะ นางสาวณชาทองอุดมค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจและช่วยโหวตให้เด็กแม่กลองด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนางสาววจีนรีรัตน์วงศ์วัฒนานะครับ N427 โหวตให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพานุพันธ์นะครับ จันทนะวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเจแปนครับ รหัสนะฮะ 421 นะครับ อีกครั้งไหมฮะ 421 นะครับ โทรศัพท์นะครับ กดนะฮะ แล้วส่งมานะครับ
เอาอีกครั้งไหมครับ
421 นะครับ N421 นะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเจแปน
สวัสดีครับ กิติพงษ์ดวงเดือนครับ ชื่อกิตครับ N434 นะครับ
ครับ
434 นะครับ
เอาอีกไหมเอาอีกรอบไหม
สวัสดีครับ ผมวิชาญปุ้มครับ ชื่อมืดครับ N433 ครับ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ N432 ส่งมาที่ 4649888 นะคะ เด็ก BA อย่าลืมเชียร์ด้วยนะคะ ช่วยคนจนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หายไปกับ Neo Life นะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ N431 ค่ะนพมาศชาวยี่สานะคะ อย่าลืม N431 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องนะฮะทั้งหมด8 number ด้วยกันนะต้องบอกว่าทุกคน ทำความสามารถให้เต็มที่แล้วก็ประทับใจอย่างมากสำหรับวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมคุณผู้ชมครับชอบใครรักใครเนี่ยสามารถส่งพวกเขาให้ถึงฝั่งได้ครับด้วยการพิมพ์ N ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าประกวดและส่งมาที่ 4649888 นะครับ
ค่ะและสำหรับน้องๆที่รับชมรายการอยู่อยากจะเข้าร่วมการประกวดกับเราแต่ว่ามาไม่ทันใน2ครั้งแรกนะคะเรายังคงเปิดโอกาสให้กับน้องๆอยู่ค่ะพบกันในการรับสมัครในครั้งที่3นะคะ26
ครับ
กันยายนนี้
ครับ
ในงานมอบเข็มเกียรติยศที่เมืองทองธานีนะคะห9ค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัท Neo Life International จำกัดหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ Neo Dan ค่ะหนังสือพิมพ์และนิตยสาร Reader Time หนังสือพิมพ์ The Power Network ค่ะ
รวมไปถึงหนังสือพิมพ์ e-marketing นะครับหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์รายการรักบุ๊กออนทัวร์ทางช่อง 5 รายการรัชนี VIP และรายการรักบุ๊กชวนคุยด้วยนะครับพรุ่งนี้กลับพบกันใหม่อีกครั้งกับ Neostar Project 1 ทาง Neo TV สยามธุรกิจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและคุณเอและก็น้องๆทั้งหมด8คนนะครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ